ปราชญ์กล่าวว่าชีวิตนี้น้อยนัก ก็คือชีวิตในชาตินี้น้อยนัก ชีวิตในชาติข้างหน้ายาวนานไปไม่อาจประมาณได้ ชีวิตในภพข้างหน้าจะสิ้นสุดเมื่อไรขึ้นอยู่กับความหมดจดจากกิเลสอย่างสิ้นเชิงเท่านั้น เปรียบชีวิตข้างหน้ากับชีวิตนี้แล้ว ชีวิตนี้จึงน้อยนัก
หนึ่งในพระนิพนธ์ และโอวาทธรรมบรรยายของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุด นั่นคือพระนิพนธ์เรื่องชีวิตนี้น้อยนัก พระองค์นั้นได้ทรงเน้นให้เห็นว่าชีวิตมนุษย์ของเรานั้นอย่างมากก็เพียงหนึ่งร้อยปี กรรมที่ทำในชาติปัจจุบันนี้สำคัญที่สุด และเป็นเครื่องชี้ไปถึงอนาคตข้างหน้า เพราะว่ากรรมในอดีตนั้นเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มีเพียงกรรมดีกรรมชั่วในปัจจุบันเท่านั้น ที่จะส่งผลให้เราได้ประสบแต่ความสุข ความเจริญ หรือจะไปสู่ความทุกข์ ความยากลำบาก พระองค์จึงทรงเน้นให้พวกเราทั้งหลาย ได้กระทำแต่กรรมดี ทำแต่กุศลในชาติปัจจุบัน นี้เป็นสำคัญ
ชีวิตในภพชาติข้างหน้าอันยาวนานนักหนา จะเป็นชีวิตดีมีสุขเพียงไรขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำไปแล้วทั้งในอดีตชาติและในชาตินี้เป็นสำคัญ ผู้ฉลาดมีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ จักมุ่งมั่นเพียรอบรมสติ อบรมปัญญา ให้สามารถทำลายกิเลส คือราคะหรือโลภะโทสะและโมหะให้หมดจด